สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับผม ขั้นตอนแรกก็จะมาหมักหมูกันก่อน วันนี้ก็จะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ส่วนผสมที่ใช้หมักหมูเนี่ยของเราก็จะใช้เป็นตัวซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ ใส่แค่พอปริมาณอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะก็พอนะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอยครับผม แล้วก็ตามด้วยแป้งมันแล้วก็เบกกิ้งโซดานะครับ เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงานะครับ แล้วก็เติมรสชาติด้วยรสดีหมูสักเล็กน้อย ขยำให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ จากนั้นก็ซีลพลาสติกแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะใช้เป็นหมูประมาณ 1 กิโลนะครับผม จากนั้นก็เปิดเตาตั้งหม้อนะครับ ใส่น้ำเปล่าที่เราจะต้มลงไปนะครับ ใส่เกลือตามด้วยคนอร์ก้อนนะครับ ต้มลงไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมทุบนะครับ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยเม็ด เครื่องหอมก๋วยเตี๋ยวนะครับ ใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยใบเตยน้ำตาลกรวดนะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องตุ๋นก๋วยเตี๋ยว กระเทียมดอง น้ำกระเทียมดองนะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับผม ตามด้วยหัวไชเท้านะครับ จากนั้นก็ต้มไปเรื่อยๆเลยนะครับ เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆเลยนะครับ เมื่อน้ำเริ่มเดือดได้ที่ดีเนี่ย เราก็ผ่อนไฟลงสักเล็กน้อยนะครับ จากนั้นก็ใส่เป็นตัวกระดูกหมูลงไปนะครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน ค่อยๆปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรสนะครับ ซอสหอยนางรมตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะครับผม จากนั้นเราก็จะใช้ไฟกลางค่อนไฟแรงนะครับ ตุ๋นไปเรื่อยๆสักประมาณ 1 ชั่วโมงได้เลยนะครับ ครบเวลาแล้วเราก็จะตักในส่วนที่เป็นเครื่องหอมออกนะครับ เครื่องตุ๋นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราก็จะตักออกให้หมดเลยนะครับ เหลือไว้แค่หัวไชเท้านะครับ มาลวกเส้นกันเลยครับผม น้ำเดือดได้ที่ก็ใส่เป็นตัวเส้นเล็กลงไปเลยนะครับ ตามด้วยถั่วงอกครับผม แล้วก็ผักบุ้งครับ นำผักบุ้งลงไปลวกได้เลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยตับ หมูสับ ลูกชิ้น แล้วก็หมูชิ้นที่เราหมักไว้นะครับผม นำไปลวกให้สุกเลยนะครับ จากนั้นก็วันนี้ผมจะใช้เป็นตัวซอสก๋วยเตี๋ยวนะครับ สำเร็จรูปไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับ ใส่สักประมาณ 2 ช้อนโต๊ะก็อร่อยเลยนะครับผม จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมเจียวแล้วก็ต้นหอมซอยนะครับ นำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวที่เราตุ๋นไว้เนี่ยตักใส่ถ้วยเสิร์ฟคู่กับกระดูกหมูที่เราตุ๋นจนเปื่อยดีแล้วนะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จครับ